สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้จะพาทุกท่านไปร่วมหาสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุของ UPS Airlines เที่ยวบินที่ 6 ซึ่งเกิดไฟไหม้กลางอากาศ หลังจากบินขึ้นจากสนามบินดูไบได้เพียงไม่นาน อุบัติเหตุในครั้งนี้ ถือเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งแรกของ UPS Airlines นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาในปี 1988 อะไรคือสาเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ UPS เป็นบริษัทขนส่งสินค้าและไปรษณีย์เอกชนที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และมีสาขาอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีการรับส่งพัสดุมากกว่า 14 ล้านชิ้นในแต่ละวัน ในขณะที่ UPS Airlines ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1988 เพื่อทำหน้าที่ขนส่งสินค้าทางอากาศให้กับบริษัท UPS ในปัจจุบัน พวกเขามีเครื่องบินให้บริการมากถึง 282 ลำ ให้บริการขนส่งสินค้าสู่จุดหมายปลายทาง 815 แห่งทั่วโลก และยังเป็นบริษัทขนส่งสินค้าทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกด้วย ในวันที่ 3 กันยายน ปี 2010 UPS Airlines เที่ยวบินที่ 6 มีกำหนดการออกเดินทางจากดูไบ มุ่งหน้าสู่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนี โดยใช้เครื่องบินแบบ Boeing 747-400F ทำการบินในวันนี้ เวลา 14:53 น. UPS Airlines เที่ยวบินที่ 6 ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติดูไบ พร้อมสินค้าปริมาณ 228,000 ปอนด์ ในขณะที่เครื่องบินกำลังไต่ระดับ นักบินได้ทำการเปิดระบบออโต้ไพลอตของเครื่องบินเพื่อทำการบินอัตโนมัติ โดยมีผู้ช่วยนักบินแมทธิวเบลเป็นผู้ควบคุมเครื่อง และมีกัปตันดักแลมเพเป็นผู้ควบคุมการสื่อสาร เขาบินกับ UPS มานานมากกว่า 15 ปี และมีชั่วโมงบินของเครื่อง 747 มากกว่า 4,000 ชั่วโมง ขณะบินผ่านน่านฟ้าของบาเรน เครื่องบินกำลังไต่ระดับความสูงอยู่ที่ 32,000 ฟุต ก็ปรากฏสัญญาณเตือนว่ามีไฟลุกไหม้ในห้องบรรทุกสินค้า กัปตันแลมเพได้สลับตำแหน่งมาเป็นผู้ควบคุมเครื่อง และให้ผู้ช่วยนักบินทำการเช็คขั้นตอนการดับไฟ ซึ่งตาม checklist ได้ระบุว่าให้นักบินพยายามนำเครื่องลงจอดที่สนามบินที่ใกล้ที่สุด กัปตันแลมเพได้ติดต่อกับหอบังคับการบินบาเรนว่า ต้องการนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากมีไฟไหม้บนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินสอบถามนักบินว่า พวกเขาต้องการลงจอดที่สนามบินโดฮาซึ่งอยู่ห่างออกไป 100 ไมล์หรือไม่ แต่กัปตันมีความคิดอื่น เขาต้องการบินกลับไปที่ดูไบ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ จึงแจ้งเส้นทางให้กับ UPS 6 บินกลับไปที่สนามบินดูไบ ในขณะนั้นเครื่องบินอยู่ห่างจากดูไบ 207 ไมล์ ซึ่งต้องใช้เวลา 25 นาทีสำหรับการบินไปลงจอดที่นั่น เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศทำการเคลียร์เส้นทางบินของเครื่องบินลำอื่นเพื่อหลีกทางให้ UPS 6 ขณะที่ในห้องนักบิน นักบินผู้ช่วยได้ทำการเปิดระบบดับเพลิงและปล่อยความดันในห้องสินค้า ซึ่งระบบจะทำการดูดออกซิเจนในห้องออกเพื่อยับยั้งเปลวไฟที่กำลังลุกลาม นักบินได้ทำการสวมหน้ากากฉุกเฉินซึ่งจะมีออกซิเจนเพียงพอสำหรับ2ชั่วโมงในกรณีที่มีควันเข้าห้องนักบิน กรณีที่นักบินต้องสวมหน้ากากฉุกเฉิน นักบินจะต้องปรับไมโครโฟนซึ่งอยู่ในหน้ากากให้ใช้งานได้ซะก่อน ซึ่งต้องใช้เวลาเลือกค่าให้ถูกต้องและต้องเปิดลำโพงเหนือหัวและเพิ่มระดับเสียง พวกเขาจะทำขั้นตอนอื่นต่อไปไม่ได้จนกว่าระบบสื่อสารจะเข้าที่ กัปตันแลมเพปิดระบบออโต้ไพลอตและเริ่มทำการบินเอง หลังจากนั้นไม่นานนักบินก็ได้รับสัญญาณเตือนว่าเกิดไฟไหม้ในส่วนอื่นของเครื่องบิน ซึ่งระบบดับเพลิงใช้ไม่ได้ผล และในตอนนี้ก็เริ่มมีควันเข้าห้องนักบินเป็นจำนวนมาก นักบินต้องการลดระดับการบินลงไปที่ 10,000 ฟุต เมื่อพวกเขาเริ่มบังคับเครื่องลง ก็พบว่าคันบังคับเริ่มใช้การไม่ได้ ซึ่งในขณะนั้นพวกเขาอยู่ห่างจากสนามบินดูไบ 22 นาที นักบินจึงตัดสินใจเปิดระบบออโต้ไพลอตอีกครั้งเพื่อให้เครื่องบินทำการบินโดยอัตโนมัติ แต่ควันทำให้พวกเขามองไม่เห็นแผงควบคุม นักบินพยายามใช้มือคลำไปที่แผงควบคุม จนพวกเขาได้พบกับปุ่มออโต้ไพลอต วิธีการนี้ใช้ได้ผล เครื่องบินเริ่มกลับมาควบคุมได้อีกครั้ง แต่การบินกลับไปที่สนามบินโดยมีควันบดบังแผงควบคุมเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมาก นักบินพยายามป้อนข้อมูลให้เครื่องบินบินกลับไปที่สนามบินดูไบ ถ้าพวกเขาบินเข้าไปใกล้ถึงสนามบินได้มากพอและควบคุมความเร็วและความสูงของเครื่องบินได้ ระบบนำร่องของสนามบินก็อาจช่วยพวกเขาลงจอดที่รันเวย์ได้ ระบบ ILS ที่ปลายรันเวย์จะส่งสัญญาณวิทยุไปยังเครื่องบินในระยะ 12 ไมล์และสามารถนำทางเครื่องบินลงจอดที่รันเวย์ได้อย่างอัตโนมัติ แต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องป้อนความถี่ ILS ของสนามบินที่จะลงจอดให้ได้เสียก่อน นักบินต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการป้อนค่าความถี่ท่ามกลางควันที่เต็มไปทั่วห้องนักบิน แต่พวกเขาก็ทำมันสำเร็จ ในขณะนี้ UPS 6 อยู่ห่างจากรันเวย์ไม่ถึง 20 นาที แต่ด้วยที่นักบินมองไม่เห็นแผงควบคุมทำให้พวกเขาไม่รู้ความเร็ว ความสูง และทิศทางของเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ พวกเขาจึงต้องหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ แจ้งข้อมูลให้พวกเขาทราบ แต่เครื่องบินก็อยู่พ้นหน้าจอเรดาร์ของบาห์เรนไปแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศที่บาห์เรนไม่สามารถทราบถึงตำแหน่งความสูงและทิศทางของเครื่องบินได้ พวกเขาจึงแจ้งข้อมูลไปที่ศูนย์ควบคุมที่อาบูดาบีเพื่อให้ติดตาม UPS 6 และแจ้งข้อมูลกลับมา ก่อนจะส่งต่อไปยังนักบินอีกครั้ง แต่ในห้องนักบินก็ต้องพบกับสถานการณ์ที่เลวร้ายมากขึ้น เมื่อหน้ากากฉุกเฉินของกัปตันเกิดขัดข้องและไม่สามารถจ่ายออกซิเจนได้ เขาจึงตัดสินใจเสี่ยงถอดหน้ากากออกเพื่อเดินไปหยิบหน้ากากสำรองอีกอันหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังห้องนักบิน แต่ด้วยปริมาณควันที่เต็มห้องในขณะนั้นทำให้เขาหมดสติไป นักบินผู้ช่วยต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงคนเดียว แต่ก็ยังมีปัญหาอื่นอีก เครื่องบินบินออกนอกระยะเรดาร์ของบาเรนไปแล้ว นั่นหมายความว่าเขากำลังจะออกจากสัญญาณวิทยุด้วยเช่นกัน ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศแจ้งความถี่ใหม่ในการติดต่อกับหอบังคับการบินที่ดูไบ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ควันในห้องนักบินหนาเกินไป ทำให้นักบินไม่สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ ในตอนนี้เขาต้องติดต่อกับศูนย์บาเรนเท่านั้น แต่จะทำยังไงเขาจึงสามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมได้เมื่ออยู่นอกสัญญาณวิทยุ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ จึงได้เริ่มติดต่อเครื่องบินลำอื่นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่าง UPS 6 กับศูนย์ควบคุมในบาเรน ขณะเดียวกันนั้น ศูนย์ควบคุมที่อาบูดาบีก็กำลังติดตามเครื่อง UPS 6 และส่งข้อมูลให้ศูนย์ควบคุมบาเรนอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ในตอนนี้นักบินผู้ช่วยเบลอยู่ลำพังในห้องนักบินที่มองไม่เห็นอะไรเลย เขาต้องรวบรวมประสบการณ์ทุกอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์ แต่ข้อมูลถูกส่งไปให้นักบินเป็นไปอย่างล่าช้า เนื่องจากต้องผ่านตัวกลางในการสื่อสารหลายฝ่าย รวมถึงข้อมูลบางอย่างอาจจะสูญหายไประหว่างการส่งต่อ ทำให้นักบินตัดสินใจได้อย่างยากลำบากมากขึ้น ในการลดระดับครั้งสุดท้ายก่อนถึงสนามบิน เขาต้องการกดปุ่ม ILS เพื่อให้เครื่องบินรับสัญญาณนำร่องจากสนามบินได้ แต่เครื่องบินบินเร็วและสูงเกินกว่าจะจับสัญญาณนำร่องได้ นักบินพยายามตั้งออโต้ไพลอตเพื่อให้เครื่องบินลดระดับได้เร็วขึ้น ผู้ช่วยนักบินได้พยายามกางล้อสำหรับการลงจอด แต่ก็พบว่าไม่สามารถทำการกางล้อได้ ในระหว่างการแก้ปัญหา เครื่องบินก็ได้บินเลยรันเวย์ที่ดูไบไปแล้ว เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ จึงตัดสินใจให้เขาบินไปลงอีกสนามบินหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินดูไบมีระยะทาง 10 ไมล์ เครื่องบินจะต้องบินไปทางซ้ายเพื่อลงจอดในเมืองชาจา แต่ด้วยควันที่เต็มไปทั่วห้องนักบินทำให้ผู้ช่วยนักบินเบลมองเลขบนแผงควบคุมผิดไป เครื่องบินจึงเลี้ยวไปทางขวาแทน ซึ่งทำให้เครื่องบินยิ่งห่างจากสนามบินในเมืองชาจามากขึ้น นักบินจึงตัดสินใจปิดระบบออโต้ไพลอตและต้องการควบคุมเครื่องเองเพื่อหันไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ระบบควบคุมเครื่องแบบแมนนวลได้สูญเสียไปแล้วทำให้เครื่องบินเริ่มดิ่งลง ผู้ช่วยนักบินเบลไม่เคยยอมแพ้ในการควบคุมเครื่องที่เกิดวิกฤต เขาพยายามอย่างถึงที่สุด แต่สุดท้ายเครื่อง UPS 6 ก็ตกลงไปในฐานทัพห่างจากดูไบไป 10 ไมล์ในเวลา 15:40 น.ไม่มีผู้รอดชีวิต เนื่องจากเครื่องบินลำนี้เป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกา การสืบสวนในครั้งนี้จึงเป็นการร่วมมือกันระหว่างทีมสืบสวนจาก UAE และหน่วยงาน NTSB ของสหรัฐอเมริกา ทีมสืบสวนต้องการทราบว่าเครื่อง UPS 6 เกิดไฟไหม้ได้อย่างไร ในขั้นตอนแรก พวกเขาต้องเก็บกู้ชิ้นส่วนให้ได้มากที่สุด กล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินถูกค้นพบโดยทันที ในขณะที่กล่องดำที่บันทึกข้อมูลการบินทุกอย่างไว้ ถูกค้นพบหลังจากการค้นหาได้ 3 วัน พวกเขาจึงส่งมันไปวิเคราะห์ที่ห้องแลบของ NTSB ในประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ทีมสืบสวนได้ฟังข้อมูลจากกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน พวกเขาก็ได้พบกับคำถามมากมายเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงข้อสงสัยสำคัญ ทำไมระบบดับเพลิงถึงไม่สามารถควบคุมไฟที่ลุกไหม้ได้ ขณะที่ทีมเก็บกู้ซากเครื่องบิน พวกเขาได้พบกับพุ่มไม้สูงประมาณ 3 ฟุต อยู่โดดๆกลางพื้นทราย ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ และมีรอยไฟไหม้ โดยภายในมีซากแบตเตอรี่ลิเธียมที่ระเบิดอยู่ ขณะที่การตรวจสอบบัญชีสินค้าของเครื่อง UPS 6 พบว่า มีจำนวนแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่มากถึง 81,000 ก้อน ซึ่งเป็นสินค้าที่อันตรายมากอยู่บนเครื่องบินลำนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมเป็นวัตถุที่มีความไวไฟมาก มันให้พลังงานมากกว่าถ่านอัลคาไลน์มากถึง 10 เท่า ทำให้มันใช้งานได้นานกว่า แต่องค์ประกอบทางเคมีของมันทำให้มันติดไฟได้ง่าย ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้น ทีมสืบสวนจะมุ่งไปที่ประเด็นนี้โดยทันที พวกเขาจึงเริ่มการทดลอง โดยนำแบตเตอรี่ลิเธียม 100 ก้อน เข้าไปในห้องแลบเพื่อทดสอบการติดไฟ พวกเขาพบว่าแบตเตอรี่ลิเธียมสามารถติดไฟได้ ถ้ามีอุณหภูมิสูงถึงจุดๆหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้เกิดเปลวไฟอุณหภูมิมากถึง 1,100 องศาเซลเซียส นี่จึงเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ขณะที่ผลวิเคราะห์จากกล่องดำของเครื่องบินได้แจ้งว่า สัญญาณเตือนไฟไหม้ครั้งแรกเกิดขึ้นบริเวณหลังห้องนักบิน ซึ่งบริเวณนั้นมีสายสัญญาณ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในระบบควบคุมการบินอยู่เป็นจำนวนมาก และสินค้าที่อยู่ในบริเวณนั้นคือ แบตเตอรี่ลิเธียมที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่เชื่อว่าหลังจากเกิดไฟไหม้บริเวณหลังห้องนักบินแล้ว จากนั้นไฟก็ลุกลามไปที่สินค้ารายการอื่นที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งก็มีแบตเตอรี่เป็นส่วนประกอบ จากการตรวจสอบโครงสร้างของเครื่อง 747 พบว่า ระบบควบคุมแบบแมนนวลอยู่ในแนวที่เกิดไฟไหม้พอดี ซึ่งเมื่อเกิดความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องบินแบบแมนนวลได้ แต่ระบบออโต้ไพลอตไม่ได้อยู่ในแนวนี้ จึงทำให้นักบินสามารถบังคับเครื่องโดยใช้ระบบออโต้ไพลอตได้ แต่เมื่อนักบินปิดระบบออโต้ไพลอตแล้ว เครื่องบินก็แทบจะบินไม่ได้เลย ไฟลุกลามและทำลายระบบอื่นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งออกซิเจนของกัปตัน และระบบควบคุมล้อลงจอด แต่เจ้าหน้าที่ยังมีข้อสงสัยสุดท้าย ภายในห้องขนส่งสินค้าของเครื่อง 747 ผนังและพื้นด้านในติดตั้งด้วยวัสดุที่สามารถทนไฟได้ มันเปรียบเสมือนโล่ที่ห่อหุ้มห้องสินค้าเอาไว้ มันควรปกป้องระบบการบินที่สำคัญเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่จึงได้เริ่มทำการทดสอบเพื่อหาสาเหตุว่า ไฟไหม้ทะลุเกาะด้านในห้องสินค้าได้อย่างไร จากการทดสอบพบว่า แบตเตอรี่ลิเธียมทำให้เกิดไฟไหม้ได้อย่างรุนแรง จนทำให้เกาะในห้องสินค้าพังเสียหาย และลามไปถึงระบบควบคุมที่สำคัญของเครื่องบิน รวมถึงระบบดูดอากาศเพื่อดับไฟเสียหายไปด้วย นี่จึงเป็นข้อสรุปของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนได้ให้คำแนะนำด้านความปลอดภัย 36 ข้อลงไปในรายงานการเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งในข้อแนะนำที่สำคัญคือ ควรจะมีระบบตรวจจับควันและดับไฟในห้องสินค้าของเครื่องบินขนส่งที่ดีกว่านี้ทำให้เกิดการผลิตตู้คอนเทนเนอร์สินค้าแบบใหม่ ซึ่งมันติดตั้งระบบตรวจจับควันภายในตู้คอนเทนเนอร์แทนที่จะพึ่งระบบตรวจจับควันภายในห้องสินค้าเพียงอย่างเดียวทำให้ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ในคอนเทนเนอร์ระบบจะตรวจจับได้เร็วกว่าแบบเดิมและทำให้นักบินสามารถควบคุมเพลิงได้ทันเวลา นอกจากนี้ตู้คอนเทนเนอร์แบบใหม่ยังออกแบบมาให้ทนไฟได้ 650 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานกว่า 4 ชั่วโมง ขณะที่หน้ากากออกซิเจนก็ถูกปรับปรุงใหม่ด้วยเช่นกัน มันถูกปรับรูปแบบให้เป็นหน้ากากแบบสวมเต็มหน้า ซึ่งจะปกป้องดวงตาของนักบินด้วย ขณะที่แบบเก่าจะปกป้องแค่บริเวณปากและจมูกเท่านั้น นอกจากนี้ภายในห้องนักบินยังมีการติดตั้งระบบ EVAS หรือลูกโป่งอากาศ มันจะช่วยให้นักบินมองเห็นแผงควบคุมและทัศนวิสัยด้านหน้าในกรณีที่มีควันเข้าห้องนักบิน ขณะที่องค์การการบินพลเรือนทั่วโลกได้ออกกฎใหม่ในการโหลดสัมภาระใต้เครื่องบินโดยสาร ซึ่งไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารโหลดสัมภาระที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีแบตเตอรี่เป็นส่วนประกอบเข้าไปใต้เครื่องบินโดยสารในทุกเที่ยวบิน ซึ่งผู้โดยสารจะต้องนำติดตัวขึ้นเครื่องบินไปด้วยทุกครั้ง ข้อแนะนำใหม่ช่วยให้การเดินทางโดยเครื่องบินมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พวกเขาได้เรียนรู้และแก้ไขจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงขึ้นอีกในอนาคต ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ